โอเคครับ ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมเนี่ย Minecraft ไม่ใช่มินิเกมเนี่ยเป็นมหากรรม มินิเกมก็ได้อะ อัดจริง มินิเกมทุบแครอทแห่งชาติ ลืมเลยแครอทกูเต็มตัวแล้ว ขายต่อ แล้วถามว่าตอนนี้ผมมีตังค์กี่บาทครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราขายแครอทเสร็จก่อน ดูครับผมมีตังค์เท่าไหร่กูหิมพิติก แม่ดู 6,300 เฮีย ส่วนใหญ่เป็นของไอ้บอส 4,000 กว่ามันส่งให้ผมครับ ระหว่างรอพวกนั้นเปิดคิริก้าก็มาฟาร์มตังเล่น แล้วถามว่ารถต่อจาก manager ที่มันเป็นอะไรนะ ลืมละ CEO มันเท่าไหร่ 50,000 แล้วถามว่ายศที่ผมต้องการอะไรนะ mayor เฮียก็ไม่รู้นั่นเท่าไหร่ 100,000 สรุปผมต้องการเงิน 150,000 ใน Economy Survival ของ Cosmo เพื่อจะซื้อยศนั้น แล้วถามว่าผมเอาไอ้ mayor ไปทำอะไร ไอ้จ่า อาจารย์ ท่านผู้ชมครับ ไอ้นี่มันโปรเหรอครับ ดูครับท่านผู้ชม มึงโหดมาก ไม่ได้หมายถึงมึง หมายถึงไอ้เกม 555 เฮ้ย จริงๆมันเป็น citizen ไม่ใช่เหรอ มันถึงจะทุบได้ แต่ไอ้นี่มันเป็น hobo อยู่เลย มึงใช้ skill อาโกนอตของ เบลคาเนลเหรอ ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยแม่ง ถ้ามึง ส่วนของผมมัน20ของมัน25 30 ผมอยากรู้หนึ่งอย่างครับ พวก Senator President เนี่ย พวกมึงเก็บตังค์กันตั้งแต่ชาติไหนครับ เออ อันนี้ผมก็เล่นมาตั้งแต่เมื่อวานครับ ก็ยังถึงแค่ Manager เลย เออ บอสมึงงงไหมโฮโบมันมาได้ยังไง มึงงงไหม มึงงงไหมโฮโบมันทุบได้ไงวะ มึงจะได้แดกแครอทจนเบื่อเลยแหละ 20ไม่ใช่เหรอ เออ โอเคครับท่านผู้ชม ขายรัวๆเลย คลิปนี้จะอาจ คลิปนี้นะครับ ไม่ถึงหมื่นเราไม่เลิก ฮะ เดี๋ยวนะ บอสมันอยู่ไหนกูอย่าไปดูด้วย ดูครับท่านผู้ชมครับ พลังตีทะลุบล็อก มึงอีลูมินาตี้ไงครับ รอแป๊บ รอ5วิ โอเค เออ แปะ กูเข้าใจแล้วทำให้มึงตาย สเกล ปิ้ว ปัก แมงมุมมันโดน fall damage มั้ง เออ ไม่โดนฟอร์ เออ เล่นมันเกิน เออ พูดถึง live stream กูไลฟ์ไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ไม่รู้อะ เดี๋ยวค่อย ให้ไอ้บอสช่วยสอนต่อคลิปในแฟนตาเซียแล้วกัน แฟนตาเซีย เกือบเต็มตัวแล้ว เออ โอ้ย ไอ้เหี้ยพงศกรอันเฟอร์ เอ้ย ไม่ใช่มึงนะ ไม่ใช่มึงนะ โอ้โห ของเธอเรียมก็โหดจ้างถามว่ากูทำอะไรอยู่ กูทุบแครอทอยู่ในคอสโมเนี่ย โอเค ตือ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  ได้ไปเยอะไหมนะ อีนะยังไม่หมดตัว ไม่รู้ ไอบอลมันถามครับ damage ดาบกูเท่าไหร่ ดาบกู damage เท่าไหร่วะ40กว่ามั้ง48ไอ้นี่ดาบน่าจะ damage โคตรเยอะแล้ว เอาไป โอเค ไป เก็บแครอทไว้แดกด้วย เดี๋ยวแม่งท่านผู้ชมบอกคลิปนี้มึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออเออเออกูเอา มึงทักมาหลายรอบจังเนาะ มึงไม่ดาบ damage 60หลายอันใช่ไหม มึงมาช่วยหาของครับเสกกอบบินหน่อยดิ เออ